ไม่ได้ครับโอ้โหอีกทีทางนั่งลงอีกทีอีกทีทางนั่งลงอีกทีวันฉลองว่าไงวันฉลองว่าไงวันฉลองจับมาได้โอ้โหจับมานับหรือเปล่าวันนี้ได้นับหรือเปล่านับหรือเปล่าครับโอ้โหไม่ได้ไม่ได้โอ้โหจับมาโอ้โหใส่ลงมาอีกทีใส่ลงมาอีกทีนับหรือเปล่าครับโอ้โหไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้มาไม่ได้อีกทีฟาดหางจระเข้ไปได้มาไม่ได้อีกทีฟาดหางจระเข้ไปหนึ่งทีโอ้โหไม่ได้ครับไปที่ก้านคออีกทีนะครับทีไปที่หน้าอีกทีนะครับผม
พี่จูลูกเบาๆลูก
ตีไปที่หน้าอีกทีโอ้โหวันฉลองวันตีเข่าโอ้โหวันฉลองตีเข่าครับวันฉลองตีเข่าวันฉลองตีเข่าได้โอ้ยิคิวซังนอนอีกทีอีกนะมาแล้วครับยิคิวซังพยายามตีออกก้านคอไปทีก้านคอไปทีนึงครับโอ้โหก้านคอไปทีนึงครับวันฉลองโอ้โหก้านคอทีโอ้โหวันฉลองทีวันฉลองทีนะครับผมวันฉลองทีโอ้โหจับมาตีเข่าครับตีเข่าตีเข่าโอ้โหวันฉลองตีเข่าครับแต่ไม่โดนนะครับแต่ไม่โดนแต่ไม่โดนแต่ไม่โดนโอ้โหวันฉลองตีโอ้โหโอ้โหอีกทีทางก้านคอไปโอ้โหอีกทีทางก้านคอไปทีครับผมโอ้โหโอ้โหครับโอ้โหคู่นี้ดูเดือดมากเลยครับผมคู่นี้ดูเดือดครับมวยคู่เอกครับต้องเป็นทีเราวันนี้โอ้โหแชมเปี้ยนจูเนียร์ไทยแลนด์
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
ฝ่ายน้ำเงินนอนลงไปได้อ้าวฝ่ายแดงว่าไงกดไม่ได้นับหรือเปล่าได้นับหรือเปล่าหนึ่งไม่ได้ครับไม่ได้ครับฝ่ายน้ำเงินดิ้นออกทันไม่ได้ ไม่ได้ฝ่ายแดงแดงแดงคล่อมอีกทีคล่อมอีกทีครับโอ้โหนอนลงไปเนี่ยได้นับเลยนับเลยนับหนึ่งไม่ได้ครับโอ้โหออกได้อีกทีไม่ได้ฝ่ายแดงว่าไงครับฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินก็ยังไม่ลุกขึ้นนะครับกรรมการก็ยังไม่นับอีกอ้าวฝ่ายแดงขึ้นคล่อมได้อีกทีนะครับแต่คล่อมหรือเปล่าคล่อมได้อีกทีหรือเปล่าครับคล่อมได้อีกทีหรือเปล่าคล่อมได้อีกทีหรือเปล่าอ้าวนับหนึ่งสองไม่ได้อุดสามโอ้โหแชมเปี้ยนจูเนียร์ไทยแลนด์
วันที่ฝนตกเปียกเฉอะแฉะ
คุณ ยินดีด้วยนะครับที่คุณได้ที่หนึ่งในรางวัลชนะเลิศใน boxing ในวันนี้แล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ ไม่ทราบว่าคุณได้ที่หนึ่งคุณรู้สึกยังไง ทำไมคุณทำหน้าอย่างนี้ครับ คุณรู้สึกไงครับคุณได้รางวัล ชิงชนะเลิศนาซะรอบนี้คุณคิดยังไงครับคุณจูเนียร์ครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ อ๋อเขาบอกว่าเขามีความดีใจมากที่เขาได้แชมเปี้ยนโลกในวันนี้ แล้วคุณจูเนียร์จะมีอะไรจะบอกกันท่านผู้ชมบ้างครับว่าไฟต์ต่อไปนี้ จะชนะน็อกอีกไหมครับคุณจูเนียร์ครับ รอสัมภาษณ์หน่อยครับ เขาบอกว่าไฟต์ต่อไปจะทำให้ดีกว่านี้อีกนะครับโอ้โห ฝ่ายไทยแลนด์ของเราได้ชนะเลิศไปนะครับโอ้โห ยกต่อไปนะครับคู่นี้ครับเป็นคู่เอกเลยนะครับผมไม่เอาครับยิกคิวซังครับกับ ฉลองชัยนะครับเฉลิมชัยนะครับผมวันฉลองไปครับวันฉลองกอดคอได้ไม่ได้ครับโอ้โหอีคิวชังนั่งลงอีกทีอีคิวชังนั่งลงอีกทีวันฉลองว่าไงวันฉลองว่าไงวันฉลองจับมาได้มาโอ้โหไม่ได้นับหรือเปล่าวันนี้ได้นับหรือเปล่านับหรือเปล่าครับโอ้โหไม่ได้ไม่ได้โอ้โหจับมาโอ้โหใส่ลงมาอีกทีใส่ลงมาอีกทีนับหรือเปล่าครับโอ้โหไม่ได้ครับไม่ได้ครับแยกก่อนครับแยกก่อนโอเคเอาได้ครับโอ้โหไม่ได้ครับวันฉลองโอ้โหนับเลยโอ้ไม่ได้กดไม่ได้อีกทีนะครับผมกดไม่ได้โอ้โห
โอ้
1 2 3วันฉลองแชมเปี้ยนไทยแลนด์โอ้ วันฉลองชนะอีคิวซังไปได้ ยังไม่ถึงยกเลยนะครับผมยังไม่ถึงยกเลยครับอีคิวซังน็อกเลยนะครับผมโอ้โหวันนี้โอ้โห
ยายเขาด่าหนูพ่อจ๋า พ่อจ๋ายายด่าเจ้าแล้ว
ไม่ได้ก็ยังไปเนาะเขาเล่นกันซื่อ
โดนยายด่าแล้ว
โอ้ย เราไปดูเขาเล่นกันซื่อตรงนี้เนาะโอ้ยดูว่า
กับพี่จู
เล่นแล้วเล่น
พี่จูนั่งลงรอเลย
แล้ว เล่นมาลูกเล่นมาเล่นมา
วันเซ็งเซ็งนะคะแม่วันฝนพรำ
เล่น เล่นมาเล่นมาเล่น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 มาเล่นมาเอ
นั่งลงอีกพ่อจ๋า
้ย ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับอีคิวซังนั่งลงวันฉลอง วันฉลองไม่ได้มาไม่ได้ทีฟาดหางจระเข้ไปหนึ่งทีโอ้โหไม่ได้เข้าไปที่ก้านคออีกทีนะครับถีบไปที่หน้าอีกทีนะครับผม
พี่จูลูกเบาๆลูก
ถีบไปที่หน้าอีกทีโอ้โหวันฉลองวันจะตีเข่าโอ้โหวันฉลองตีเข่าครับวันฉลองตีเข่าวันฉลองตีเข่าได้โอ้อีคิวซังนอนลงอีกทีอีกแล้วมาแล้วครับอีคิวซัง พยายามตีออกก้านคอไปทีก้านคอไปอีกทีนึงครับโอ้โหก้านคอไปอีกทีนึงครับวันฉลองโอ้โหก้านคอไปทีโอ้โหวันฉลองทีบวันฉลองทีบโอ้โห ตีเข่าครับตีเข่าตีเข่าโอ้โหวันฉลองตีเข่าครับแต่ไม่โดนนะครับแต่ไม่โดนแต่ไม่โดนแต่ไม่โดนโอ้โหวันฉลองตีโอ้โหโอ้โหอีคิวซังก้านคอไปโอ้โหอีคิวซังก้านคอไปอีกทีครับผมโอ้โหโอ้โหครับโอ้โหคู่นี้ดูเดือดมากเลยครับผมคู่นี้ดูเดือดครับมวยคู่เอกนะครับช่องเจ็ดสีเราวันนี้โอ้โหโอ้โหครับวันฉลองขึ้นได้โอ้โหฤาษีบทยาโอ้ไม่ได้ครับฤาษีบทยาไม่ได้โอ้โหครับอีคิวซังว่าไงอีคิวซังว่าไงอีคิวซังว่าไงครับอีคิวซังจะลุกได้หรือเปล่าอีคิวซังจะลุกได้หรือเปล่าครับโอ้โหวันฉลองโอ้โหไปไม่ได้อีกทีนึงโอ้โหวันฉลองทีตีเขาโอ้โหหนึ่งสองไม่ได้ครับโอ้โหไม่ได้
พ่อจ๋า
ไม่ได้ครับผมไม่ได้เลยไม่ได้สักยกเลยครับผมวันนี้โอ้โหอีคิวซังเขาก็ฝึกมาเต็มที่เหมือนกันนะครับโอ้โหวันฉลองวันฉลองว่าไง วันฉลองว่าไงอีคิวซังนั่งลงอีกทีโอ้โหครับโอ้โหครับกอดคอตีเขาเลยครับโอ้โห
กดก่อนดีก่อน
ขอแยกขอแยกแยกแยกโอ้โห
แยกก่อน
ชก ครับชกนะครับผมคู่ที่ ยกที่สองครับกำลังเริ่มครับอีกทีนะครับโอ้โห วันฉลองว่าไงครับวันฉลองวันฉลองถีบไปอีกทีวันฉลองถีบไปอีกทีอีคิวซังถีบไปที่ท้ายทอยเตะไปที่โอ้โหถีบไปที่ลำตัวนะครับเมื่อกี้ถีบไปที่ลำตัวครับโอ้โหโอ้โหวันฉลองกด หนึ่ง สอง สามโอ้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ โอ้โหวันฉลองออกไปอีกทีนะครับโอ้โหโอ้ยอีส่วนอีคิวซังครับ อีคิวซัง อีคิวซังครับเดี๋ยวก็น้ำยก
มาอีกแล้ว
ที่ 3นะครับยกที่3กำลังจะเริ่ม
มาอีกแล้ว
ยกที่3 กำลังจะเริ่มนะครับ
เบิ่งดู เบิ่งแอะแอะ
ยังก่อนยังก่อนแม่เนี่ยฟาว ไม่ได้แล้วฟาวแล้วฟาวแล้วไม่ได้แล้ว
ดู
ไม่ได้ครับโอ้โหอีคิวซังลุกขึ้น อีคิวซังลุกขึ้นนะครับผม
ไปกินนม
โอ้โห
ไปกินนมเฉย
วันฉลองกินนมก่อนเติมพลังนะครับเข้าน้ำครับยกที่3นะครับผมโอ้โห วันฉลองครับเข้าน้ำมาได้แล้วครับผมโอ้โห วันฉลองยกมาได้แล้วครับผม วันฉลองยกมาได้แล้วครับโอ้โหโอ้โหว่าไงว่าไงวันฉลองว่าไง
แม่ว่าด่าพ่อจ๋าละ
อีคิวซังครับอีคิวซังลุกขึ้นได้ อีคิวซังลุกขึ้นได้ครับโอ้โหไม่ได้วันฉลองดื่มนมก่อน
กินนม
วันฉลองดื่มนมก่อนครับ อีคิวซังบอกว่ามานี่ก่อนอย่าเพิ่งไปดื่ม มานี่ก่อนอย่าเพิ่งไปดื่มยังไม่หมดยกไม่ได้นะครับผม โอ้โหไปกินนมติ๊กๆนะครับ ไปกินนะครับวันฉลองไปกินนมแล้วอีคิวซังว่าไงอีคิวซังก็จะไปกินนมเหมือนกันนะครับผม
พ่อจ๋าเหรอดู
อีคิวซัง อีคิวซังก็จะไปกินนมเหมือนกันนะครับ อีคิวซังก็จะไปกินนมเหมือนกันนะครับ ว่าไงครับอีคิวซัง
กินนม นักมวยกินนมก่อน พ่อจ๋าพ่อจ๋า ล้วงกระเป๋าแล้วนี่ ฝ่ายแดงกินนม จ้าเอ
วันฉลองกินนมครับโอ้โหไม่ได้นะครับผม ไม่ได้ครับยกที่หนึ่งครับเข้าน้ำนะครับวันฉลองกินนมไม่ได้นะครับโอ้ยบอกว่าอย่าไปกวนการกินนมของเขานะครับวันฉลองนะครับโอ้ยไม่ได้ครับกวนไม่ได้จับมือก็ไม่ได้ โอ้โหไม่ได้อีกทีโอ้โหพูดกรรมการโอ้ยจะไปจับก็ไม่ได้โอ้ยายก็ด่าผมแล้ววันนี้อย่ากินน้อย ให้จับมือหน่อยไอ้วันฉลอง วันฉลอง
ไม่น่ารำคาญละ
วันฉลองรำคาญแล้วพี่ต
ป้าจูเราพอแล้วลูกู พอละไม่เล่นละ
ไม่เล่นแล้วลูกโอเค
โอเค
โอเคขอบคุณครับจ้า
สำหรับมวยคู่นี้นะคะติดตามชมได้ที่
EP ต้อง
ช่อง YouTube น้องจูเนียร์ Family
เร็ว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 
ท่านไหนอยาก ชมความน่ารักแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยบ๊ายบายนะลูก
บ๊ายบายเร็ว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 ตึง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